สวัสดีป้าดวงกันด้วยสวัสดีป้าดงสวัสดีอันนี้จะไปใช้วันนี้ไหนลูกไปกินเพอหิวเข่าไิ่เพอหิ้วเข่าบอเกอบสน่ป้าจะป้าจะป้าป้าจะพาไปป้าจะปไปแล้วเลิกมาเริกมาเริมกินมากินมากินเลยน้อยคนหิวเข่าเรื่อมาพาแบบกิน เป็นเตียวหรือว่าเพือนี่แหละสวัสดพิลาสบายเด้พอพ่อแม่พี่นอ้นองบดตุกุศุคนพบพ่อมีแล้วสร้างใหม่น้องนี่นี่วางรถเด้ออ้าวลบอีกแล้วเป็นป่ากันได้หอดรานเพือแล้วเดี๋ยวมีแค่น้อยจะลบเมื่อกี้นี่หรือลบบ่ลบหายกะกะก,ก่อนฮะ เจ็บสาดุเจ็บสาเจ็บสาอ๋อเจ็บนี่เจียบขาเพิ่นเออเออเออกอ่แมม่แม่แม่ม่แมม่น่

เอ so oh, okay. ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่แม่แม่เอ้ยพ่อแม่ม่เอ้ยยนกันตามดัอแเดี๋ยว้าสิเดี๋ยว้าสิ

เนปลาลงเด้กินเผื่อน้ำเนเน่เด้อิว่าบ่านบัวว่านบัาเปนปลาน่ะเด้เอาละบวกนะยั้งและเอาอยู่ร้านอาหารยู้นอนเ่อกินเนี่นะกมีโอ้าก้ยุ่ยตัวดอกข้ยุ่ยดี้ย่ยดููเ่นคนในยตนะ นังได้นงเน่บอปาจปาไปกินไี่เน่ปแมน้องปไปพุ่นบออาเดี๋ยวคนมาเอาน้องน้องไปนางพูดอยางแปมน้องบ้ดชุดนมุนบุญวายชุดนมตนบุญวายส่วนนี้เนาะเฮ้ยดุ แม่บ้านนี้ใหญ่ไมันจะกินน้ำกันว่าทุกสามคนเลยบ้านนี้แซบบอแซบบอเบลแซบอีจินเนี่ยแซบบอแซบแจะกินเล้ยเล้ยหูก็เอาเป็นชายเป็นสายกันอยู่ <laughs> ชาหนังไปนะนาอไรน้าท่านกินหนุหโอ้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 ไม่ฮะเพรา <c oughs> อันไหนเขามาเห็นเอ่ยกินด้กินเอง <c oughs> Là chỉ tắc, tắc tắc. Hả? Ăn chịt rồi, tắt tắt áo. Tắt. Hả? Tiền gần bỏ. Tiền có chín. À tiền cái tiền được nào. Tiền này tiền mà áo. <laughs> <laughs>

คิดเบลไปอันถูเพื่อนให้ป้าบอ่นะเป็นได้ถูละจินาอยบอกอมือนแล้วนต้บอเนมือาน

เออหนี yeah, yeah, ่มกังเยอะไก่เป็นอย่างมาจะเดินป่าหิวเข่าได้ฝนวะอยากกินเพลย์จะพาฝนมากินเพลย์เฮ้ยได้หูื đấy ăn khoang uể bợ, anh sẽ ăn khoang uể gì bợ, ơ, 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 ơ,

Ê Đục ơi nhạc, hết nhạc, hết nhạc Mẹ Lan Khải đấy ạ <laughs> à Hãy Ai nó thùng nưng. Chào những chào nè. Thấy được. Bỏ bay bỏ bay bỏ bay. Bỏ ăn nè không bây giờ ăn đấy

กรเด็กไม่ใช่ลูกมาเท้าชวนน้ำอืมให้เป็นคนขับบัดนี้ฮะยประเอียงไปเมื่อเอาย่างลงไปนจีหอฮือนแม่สายแม่ขัวอานน้องลงมาลูกไปวันนี้ไป ยางยังไปแมงเอ้ยกินน้ำไหมลูกเด้อเบลเอ้ยกินคนเดียวอะไรปวดแขลวะไรลูกเอ้ยลองกินน้ำแม่กินกินดก ชาโน้อยเพิ่นแซ่จีบอตแซ่บบ่แซ่บเมียวได้ชาแซ่จีบ่ขอบใจป้าอ้ย่างป้าเลี้ยงเพื่อแหะขอบใจอันนี้ชาขอบใจแม่ยย่างอ่ะขอบใจขอบใจไอ้จีนได้ชา เข้าใจแช่ปลาดุกบ่คือเพชรแทะถกมันบ่เพชรเจ้ากับเลาอ่าเหรอถาน้ำเอื่อยเหรอเนาะ ชื่อขแพเอาไปชิพ <jack> ันเลยแม่เเพ็ดเพ็ดพ็กันยังสู่เอ้ยเนาะจะรับกิจนี่ไหมเนี่ยชลาไปก่อนเด้อพื่อพ่อกันคลิปนะาคลิปนี่สบายดีสบายดุสบายดี